สวัสดีค่ะ Benvenuti a Yanisa in Italia วันนี้นะคะ เราจะมาทำโยเกิร์ต homemade กันค่ะ วัตถุดิบก็จะมีนมพาสเจอไรส์หรือเป็นนม UHT ก็ได้นะคะ 1 ลิตร แล้วก็ผงทำโยเกิร์ต 1 ซองค่ะ เครื่องทำโยเกิร์ตนะคะ ตัวนี้เราจะซื้อมาพร้อมกับมีถ้วยมาให้ด้วย 7 ถ้วยสำหรับนม 1 ลิตรค่ะ ตัวนี้ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ แล้วก็มีหม้อ 1 ใบสำหรับ อุ่นนมค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้ก็มี ช้อนทัพพีที่สำหรับตักและคนค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะอุ่นนม ในไฟอ่อนค่ะ ประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ เทนมลงไปก่อน หม้อเราจะใช้หม้อที่ ขนาดปานกลางนะคะ จะไม่ใช้เล็กมาก เพราะว่าเวลาที่นมเดือดแล้วเราปล่อยไว้ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงอะค่ะ มันจะล้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปอุ่นนะคะ แล้วเราก็จะนำนม มาอุ่นไว้ที่เตาแก๊สนะคะ เราจะใช้ไฟที่ไฟอ่อนสุดนะคะ แล้วก็ ใช้เวลา 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วเราจะมาดูกัน เดี๋ยวมาทำต่อค่ะ หลังจากที่อุ่นนมแล้วประมาณ 40 นาทีนะคะ นมเดือดแล้ว เราก็ปิดเตาค่ะ แล้วยกลงมาพักไว้ให้อุณหภูมิเนี่ยอุ่นอยู่ที่ประมาณ 40-50 องศาค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ ตัวฟองนมค่ะ เราก็จะช้อนออกมา เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อโยเกิร์ตเนี่ยไม่เนียนนะคะ วิธีทดสอบนมก็คือหยดใส่หลังมือติ๊กตรงนี้นะคะ คือให้พออุ่นไม่ให้ร้อนค่ะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เพราะว่าถ้าร้อนมากจะทำให้ผงโยเกิร์ตเกาะเป็นก้อน หลังจากนั้นเราก็จะ ทำการละลายผงโยเกิร์ตนี่นะคะ ใส่ลงไปทีละน้อยนะคะ แล้วก็คน แบบนี้นะคะ ค่อยๆใส่นะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะไปเนี่ย ผงจะเป็นก้อน ทำให้โยเกิร์ต ไม่เนียนค่ะ เราคนไปเรื่อยๆจนหมดถุงนะคะ เดี๋ยวไปคนกันค่ะ ตอนนี้เราก็ค่อยๆคน จนผงทำโยเกิร์ตหมดแล้วนะคะ การที่เราแบ่งนมออกมาจากหม้อมาคนในถ้วยแบ่งเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะให้ผงโยเกิร์ตเนี่ยละลายง่ายขึ้นและเร็วขึ้น พอเราคนจนละลายในนี้แล้ว เราก็นำลงไป เทใส่ในหม้อ นมที่เหลืออยู่ นี่นะคะ แล้วก็คน ให้นม จากถ้วยแบ่งเข้ากันกับนมในหม้อนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ ตักนมใส่ถ้วยโยเกิร์ต ที่มากับเครื่องทำโยเกิร์ต ใช้ถ้วยอย่างนี้นะคะ เราจะไม่ใส่เต็มนะคะ ใส่ประมาณเท่านี้ค่ะเพราะว่าพอเป็นโยเกิร์ตขึ้นมาก็จะ หนาขึ้นมาหน่อยหนึ่งค่ะ ใส่แค่พอ อิ่ม เวลากินครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้พี่ใส่3ช้อน อาจจะไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่า ใครตื่นก่อนก็มาเลือกกินถ้วยที่เยอะกว่า 1 3ถ้วยสุดท้ายค่ะ อาจจะต้องแบ่งให้ถ้วยอื่น เพราะว่าเยอะ แบ่งให้เท่ากันนะ อันนี้น้อย เขากะนะคะว่า มันเท่ากันนะคะ ไม่เป๊ะก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิททุกถ้วยนะคะฝาเขาก็จะมีมาให้นะคะ เป็นถ้วยโยเกิร์ตโดยเฉพาะนะคะอันนี้ พี่จะซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในอิตาลีค่ะ ถ้าที่เมืองไทยไม่แน่ใจว่า มีขายตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่าแต่ว่าในอินเทอร์เน็ตมีแน่นอนค่ะ เราก็จะปิดฝาให้สนิท ก็เรียงใส่ใน เครื่องรักษาอุณหภูมินะคะเครื่องนี้จะรักษาอุณหภูมิประมาณ 40-50 องศาค่ะแล้วเราก็จะใส่เครื่องนี้ไว้ประมาณ 12 ชั่วโมง แล้วค่อยมาปิดเครื่องแล้วก็ใส่ตู้เย็นค่ะ แล้วเราก็จะเอาไป เสียบปลั๊กไปกัน ไว้ตรงนี้ จะได้ไม่ลืม นี่นะคะ แล้วเราก็กดไฟตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ก็จะมีไฟขึ้น นมก็จะอยู่ในนี้ 12 ชั่วโมงค่ะ แล้วกลายเป็นโยเกิร์ต พอหลังจากเสร็จแล้วเราก็มาปิดไฟแล้วก็เอาโยเกิร์ตอะค่ะ เข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้โยเกิร์ต ทำเองไม่มีแป้งไม่มีสารกันบูด ทานได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้โยเกิร์ตแล้วนะคะ หลังจากที่เอาไว้ในเครื่อง 12 ชั่วโมงแล้วเราก็จะปิด เครื่องก่อนนะคะ เครื่องยังร้อนอยู่เลยแบบว่าแต่ไม่ร้อนมากค่ะ แล้วก็ได้โยเกิร์ตแบบนี้นะคะ ระหว่างที่ทำโยเกิร์ต ภายใน 12 ชั่วโมงค่ะ เราก็จะไม่มีการขยับเขยื้อน ถ้วยโยเกิร์ตนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อโยเกิร์ตเนี่ย ไม่แข็งตัวเป็นโยเกิร์ตค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ ก็จะได้ทานกัน เป็นอาหารเช้า ใส่ตู้เย็น ตู้เย็นไม่สวยก็อยากโชว์ เอาใส่ไป พอเย็นก็เอาออกมาทานได้เลยนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทานโยเกิร์ตกัน ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเช้าแล้วนะคะ วันนี้เราก็ จะมาดื่ม ชาเขียวค่ะ อันนี้เป็นชาเขียว แล้วก็มี เป็นธัญพืชอบแห้งนะคะ แล้วก็ เราจะทานบิสกิตตัวนี้ค่ะ กับชาเขียวบิสกิตตัวนี้ทำที่นี่ค่ะทำใกล้ๆบ้านมีโรงงาน ตัวนี้เป็น เม็ดสนค่ะ ตัวนี้น่าจะกิโลละประมาณ 2,000 กว่าบาทไทยนะคะ แต่เราซื้อมานิดเดียวมันแพง ตัวนี้เป็น เกสรนมผึ้งค่ะ ใช้ดื่ม ชงผสมกับน้ำแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ ตัวนี้นี่จะช่วยบำรุงร่างกายค่ะ คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยเหมาะกับตัวนี้มากเลย น้ำผึ้งนี้นะคะ เราซื้อมาจากโดยตรงจาก ครอบครัวคุณลุงค่ะ ที่เขาทำน้ำผึ้งขายโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็มีน้ำส้มเพิ่งคั้นเสร็จเมื่อกี้นี้เองค่ะ นี่นะคะ น้ำส้มคั้นมือ แล้วส้มนี้นะคะ เราซื้อมาเนี่ยตอนนี้ใกล้จะหมดฤดูกาลของส้มแล้ว เพราะว่าที่นี่เราจะทานอาหารและผลไม้ทุกอย่างตามฤดูกาลค่ะ จะไม่ทานนอกฤดูกาล เดี๋ยวจะไปเอาโยเกิร์ตมาก่อนนะคะ จะได้ทานอาหารเช้ากัน เย็นแล้ว ได้โยเกิร์ตแล้ว ไปทานอาหารเช้ากัน แล้วอย่าลืม subscribe ช่อง Yanisa in Italia แล้วก็ แชร์วิดีโอให้ด้วยนะคะ เช้า